Time for my perfect master to start her immaculate day. As a connoisseur, she speaks her mind.
Perfect.
As an overseer, she keeps her word.
No.
And as an artist, she pursues the superlative.
Unbelievable.
Though occasionally, she can be somewhat impulsive.
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดมั้ยนะ Aglaea ครับฮะพี่อะไรนะทำไมเป็นเปิดมั้ยนะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าจริง ๆ แล้วตัวละครมันเก่งมากๆนะครับ แต่ผมมองว่ามันต้องการเงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งมันจะเป็นเปิดเหอะทันทีเลย โดยการใช้เงินเพิ่มเติมครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ถ้า full team กับ full option แล้วเนี่ยแรงมากๆ ใช้คำว่าแทบจะแรงสุดๆ ในเกมแล้วณตอนนี้ครับ ก็คือทีมที่มี Aglaea บวกโรบินบวกซันเดย์บวกหัวขัว คือแม่งจบ MOC 12-0 Cycle ได้เลยเนี่ยคุณ โดยที่ผมทำ relic มูลค่ารวมแค่ 26 sub stat คุณได้ยินไม่ผิดครับ 26 sub stat ครับ แต่ว่าสวาล็อกจริง ๆ มันยังรีเพิ่มได้นะ รอบนี้ผมทำได้แค่เหลือเลือด 2%ก็เลยไม่จบ0 cycle หมายความว่าแม่งโคตรแรงเลยครับ ฉะนั้นจริง ๆ มันเป็น tier เปิดเหอะแหละ แต่ว่าถ้าคุณมีเงินแล้วก็spend ทรัพยากรกับทีมทีมนี้มันถึงจะเก่งขนาดนั้น ส่วนใครอยากได้mechanic แบบละเอียดเนี่ยคลิปที่แล้วทำไว้ให้แล้วนะครับ กดการ์ดได้เลยที่มุมขวาบน หรือว่าดูที่ลิงก์ description ก็ได้นะ อารัมภบทกันมานานละ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลย เรื่องแรกก็คือจ่ายเทคนิคก่อนสู้เสมอครับถือว่าลุงขอ คือเป็นตัวผ่าทรงจำเลยไม่ได้มาคนเดียวต้องมาพร้อมผู้ความทรงจำฉะนั้นต้องจ่ายเทคนิคก่อนเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็สามารถได้มาเลยตั้งแต่ต้น พอจ่ายมาปุ๊บ Aglaea ก็ได้พลังงานไปเลย 30 หน่วย ตรงนี้ผ่านค่ารีพลังงานได้ และพลังงาน Aglaea โคตรสำคัญทุกเม็ดทุกหน่วยมีค่ามากๆ แถมเทคนิคยังแปะ debuff ถักทอช่องว่างใส่มอนแบบสุ่มไว้ให้ด้วยมอนที่โดน debuff ก็คือจะโดน damage สายฟ้าเพิ่มอีก1ฮิตเป็น 30% ของ ATK แล้วก็เริ่มมาก็จะซัดให้เลย 1 ทีด้วย เก็บไปเลย 1 stack คนคนเรื่องต่อไปก็คือหุ่นตัดชุดที่โคตรแว้นถ้า stack เต็ม speed 330 จะบ้าตาย บอกก่อนนะครับว่าตัวหุ่นจะมี stat เท่ากับ Aglaea แทบทุกอย่างเลยยกเว้นแค่ speed กับ HP ซึ่งปกติแล้วตัวหุ่นจะช้ามาก ก็คือมี speed เท่ากับ 35%ของ Aglaea และหุ่นก็จะตีมอนที่ติดสถานะ debuff ถักทอช่องว่างเป็นหลักด้วยต่อไปนี้จะเรียกว่า debuff เลยนะ แต่ตี 3 เป้าตรงกลางโดนแรงข้างๆโดนเบาลงมา ที่ peak คือหุ่นตี 1 ทีได้1 stack ซึ่ง1 stack บวก speed 55 หน่วย สะสมได้ 6 stack เท่ากับ 330 หน่วย และ stack นี้เดี๋ยวจะไปส่งผลให้ Aglaea อีกทีในโหมดท่าไม้ตาย ซึ่งก็นำมาสู่หัวข้อที่ว่าท่าไม้ตายที่ใช้พลังงานโคตรเยอะ แต่ถ้า up time ได้โคตรโคตรโคตรคือ damage หลักส่วนใหญ่ของ Aglaea เนี่ยอยู่ที่ท่าไม้ตายหมดเลย เพราะทำให้เข้าสู่สถานะท่วงท่าสูงส่ง แล้วก็ได้ speed 15%ต่อ 1 stack ของหุ่นมี6 stack ก็เท่ากับได้ 90%คำนวณจาก base speed ซึ่ง Light Cone ประจำตัวให้ base speed นะแถมตัวเทรสยังได้ ATK 820%ของ speed Aglaea บวกกับ 360%ของ speed หุ่นอีกคือมันบวกทั้งของ Aglaea เองกับของหุ่นนะมันเลยเป็น feel ประมาณว่าค่อยๆ ramp up damage ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆ ramp up ความถี่ขึ้นมาด้วยและเวลาคุณใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะเร่ง action เลย 100% ด้วยนะแต่ว่าเร่งแค่เราหุ่นไม่เร่งและการโจมตีแบบปกติของเราจะเปลี่ยนเป็นแบบเสริมพลังซึ่งมันจะไม่ได้ skill point ในการโจมตีเลยนะโดยมันจะเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็น Joint Attack หรือว่าการโจมตีแบบประสานทั้ง Aglaea แล้วก็หุ่นตีด้วยกันเลยและใช่ครับด้วยความที่ตีทั้งคู่เท่ากับได้ stack speed ด้วยตัวคูณจะอยู่ที่ 200% ของ ATK ของ Aglaea บวกกับ 200% ATK ของหุ่นใส่ตัวกลางตัวข้างๆจะโดนแค่90บวก90นะก็คือ90 Aglaea กับ90หุ่นนะและที่ว้าวซ่ากว่านั้นที่ทำให้โรบินอภิมหาโคตระหุ้นขึ้นก็คือ Joint Attack นับเป็นโจมตี2 unit ทำให้ damage ของโรบินขึ้น2ทีแล้วก็โหมดนี้จะมีเรื่องของการนับ Action Value ที่100 หน่วยนะครับเป็นการนับถอยหลัง feel เหมือนของ Firefly ที่คุณเล่นมานั่นแหละส่วนในกรณีที่คุณเอาไปเล่นจริงๆแล้วคุณเจอเคสที่คุณสามารถวนพลังงานท่าไม้ตายได้ทันก่อนที่จะไปถึง100เนี่ยพอกดใช้จะ reset เป็น100ใหม่นะครับซึ่งจะต่างกับพวก Firefly กับโรบินที่ไม่สามารถกดได้นะเต็มก็ต้องทิ้งไว้อย่างนั้นอันนี้บังคับกดได้ครับต่อไปก็ต้องมาคุยเรื่องของ speed ว่ามันจะอะไรยังไงให้คุ้มค่าและออก action ได้บ่อยที่สุดบอกเลยนะครับเรียงยากมากตัวโคตรแว้นและที่สำคัญคือที่ผมจะให้ดูในตอนนี้คุณต้องไปศึกษาต่อเองผมให้แค่คร่าวๆหลักๆถ้าเป็นช่องที่ผมแนะนำเนี่ยช่องไทยไปหา RuriGoko เลยครับซึ่งช่องนี้เขามีซับไทยให้คุณอยู่แล้วครับคนไทยฮะโฮโยครีเอเตอร์เหมือนกันนี่แหละหรือว่าถ้าคุณดูภาษาอังกฤษได้สะดวกเนี่ยก็จะมี guobacertified เหมือนกันที่ทำละเอียดเรื่องนี้หาดูจาก2ช่องนั้นจะได้ข้อมูลที่ละเอียดกว่าในหัวข้อนี้แน่นอนนะครับลิงก์ของช่องนั้นๆผมแปะไว้ให้แล้วที่ description เช่นเดียวกันโดดไปดูได้เลยเข้าใจด้วยนะครับว่าผมทำ Guide ให้พวกคุณทำความเข้าใจได้เล่นตัวละครได้ประมาณนึงแต่ว่า Guide ประเภทลงลึกเฉพาะทางเนี่ยไม่ได้ทำให้จริงๆครับเพราะว่ามันเฉพาะกลุ่มมากๆแต่อันนี้จะให้ไว้คร่าวๆครับเพราะคุณต้องเข้าใจว่าการจะคุยเรื่องของแบบเชิงละเอียดนะแล้วยิ่งในเกม Turn based เนี่ยมันต้องใช้ทั้งเรื่องของดวงที่คุณจะได้ของตีบวกลงอีกจัดทีมยังไงฉะนั้นอยากได้ท่ายากอยากได้ลึกต้องไปศึกษาต่อและบอกเลยนะครับ connection แต่ละรอบไม่เหมือนกันและคุณจะเลียงให้เก่งให้ตายแค่ไหนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเลื่อน action หรือลด speed ได้มึงเละทันทีเอา rotation ที่ผมอยากจะเอามาให้ดูกันแล้วกันครับอันนี้จะเป็น basic นะฮะก็คือ Sunday Speed ตามหลัง DPS นิดหน่อยซึ่งในกรณีนี้ก็จะเป็น Aglaea ครับเคสนี้จะเป็น Aglaea ที่มี Light Cone ประจำตัวแล้วก็มี speed 164 ส่วน Sunday จะเป็น speed 160 จริงๆมันไม่ต้องห่างขนาด4นะคุณห่างแค่สักประมาณ2หน่วยก็คือถือว่า safe แล้วไม่นับตัวเลื่อน action หรือลด speed แล้วก็ให้ Aglaea ใส่เชือกพลังงานแล้วก็ใส่วัวหัวเข้าไปช่วย buff ถ้าไม่ตายด้วยเพราะว่าพลังงานไม่พอใช้โดยการเล่นแบบนี้เราจะสามารถได้ท่าไม้ตายครั้งแรกหลังจากที่ซันเดย์ดึงขึ้นมาแล้วก็ Aglaea บวกหุ่นตีใน rotation แรกพอดีและตัว Aglaea เองหุ่นก็จะมี stack 2 stack ณตอนนั้นซึ่ง Aglaea จะได้ action แรกในโหมดท่าไม้ตายจากการที่เร่งตัวเองขึ้นมา action ที่ 2 บวกกับหุ่นหลังจากที่โรบินดึง action ที่ 3 บวกหุ่นหลังซันเดย์ดึง action ที่ 4 บวกหุ่นตาม speed ของตัวเอง action ที่ 5 หลังซันเดย์ดึงอีกที่ตรงนี้จะเห็นว่า Aglaea สามารถ action ที่ 6 ได้อีกรอบหนึ่งก่อนหมดท่าไม้ตายแบบพอดีเป๊ะมากแค่คิดตามก็ปวดหัวแล้วเด้ เนี่ย calculated โคตรๆส่วนสวาล็อกก็ภาพเดียวกันครับเริ่มเห็นใช่ไหมว่าอาการมันเป็นประมาณไหนคือมันต้องกดให้พอดีกดให้ทันมีสติตอนกดของโรบินด้วยแล้วก็ต้องไม่โดนพวกกักขังหน่วงเหนียวลด speed เลื่อน action ต้องไม่โดนอะไรเลยถ้าโดนพังหมดเลยต่อมาคือแบบที่ผ่านการคำนวณอภิมหาโคตระมาแล้วแต่เชื่อผมเหอะมันมีดีกว่านี้เอาแบบว่าอันนี้ของผมก็แล้วกันโอเคนะฉะนั้นไม่ดราม่านะศึกษาที่อื่นต่อเองถ้าอยากได้ละเอียดเพราะผมพูดแล้ว disclaimer ไว้แล้วว่าช่องผมไม่ได้ทำตรงนี้ให้นะ Aglaea บวก Light Cone ประจำตัวแล้วทำ speed 165.4 หรือ 166 ก็ได้และในการต่อสู้ก็คือรวมเซต Relic Hero ไปเรียบร้อยแล้วเวลา stack เต็ม 166 บวกกับ 102.6 ซึ่ง 102.6 เนี่ยก็มาจาก 90% ของ 114 นั่นแหละคุณเท่ากับคุณจะมี speed ที่ 268.6 หรือ Aglaea ที่ไม่มี Light Cone ประจำตัวและทำ speed 176.2 หรือว่า 177 ก็ได้โดยที่รวมเซต Relic Hero แล้วเวลา stack เต็มจะได้ 177 บวก 91.8 ซึ่งก็คือ 90% คูณ 102 นั่นแหละจะเท่ากับ 268.8 นะส่วนซันเดย์134 ครับคอนเซปต์นี้จะทำให้เวลาท่าไม้ตายบวก stack เต็ม speed ของ Aglaea เป็น 2 เท่าของซันเดย์ใช่ครับได้ยินไม่ผิดครับเป็น 2 เท่าครับทำให้สามารถออกได้ 2-3 action ได้ก่อนที่จะเข้า turn ซันเดย์แบบพอดีพอดีย้ำว่าต้องไม่โดนอะไรมาก่อนเลยแต่จะไม่สามารถรักษาระยะเวลา buff ของตัว Light Cone Relic เซตซัสดอทได้ใน action หนึ่งนะครับและคอนเซปต์นี้สามารถใช้ตอนข้าม phase ให้มันพอดีกับท่าไม้ตายของโรบินที่ speed 90 ได้ด้วยเพราะงั้นผมเลยบอกว่าซันเดย์ไม่ใช่ best setup ของ Aglaea มันยากมากๆครับแต่ถ้าถามว่าเล่นได้เก่งไหมเก่งนะครับเพราะยังไงสุดท้ายแล้วซันเดย์ก็เป็นตัวเดียวในเกมที่ดึง turn ทั้ง summon แล้วก็เจ้าของ summon ขึ้นมาได้และพลังงานที่ให้เนี่ยก็เป็น 20% แบบของ max พลังงานคนนั้นๆด้วยแต่เรื่อง speed เนี่ยผมบอกเลยยากมากครับเล่นโรบินจะดูหายใจออกแล้วก็เล่นได้ง่ายกว่าในเรื่องของการเรียง speed ด้วยนะจริงๆเรื่อง speed เนี่ยผมบอกเลยนะครับมีอีกเป็นร้อยตำรับเยอะมากๆครับมีทั้งแบบถ่ายยาก Aglaea ไปทำ speed ใส่รองเท้า ATK ไปเลยเพราะว่าไอ้ trace ที่เอา speed มาให้ ATK เนี่ยใส่รองเท้า ATK มันได้เยอะกว่าหรือจะเป็นซันเดย์สี่ลมอีกซันเดย์แดนแดนแดน Aglaea บวกซันเดย์บวกโบเนีย double ดึงโอ้โหถ้าอยากได้มากจริงพิมพ์คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับก็ตัวตั้งตัวตีมาทั้งหนึ่งคนนะหรือไม่ก็มาคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ปักหมุดผมก็ได้ถ้ามีถึง 50 คอมเมนต์เฉพาะเรื่องนี้เดี๋ยวทำแยกให้ดังนั้นผมสรุปแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับสายลิงเล่นง่ายไม่ต้องเผื่อว่า stack เต็มไหมถ้าไม่ตายหมดไหมมีปัญหาไหมคุณทำ Aglaea 161 แล้วก็ซันเดย์160 ไปเลยครับจริงๆห่างสัก2ก็ได้นะเผื่อเหลือเผื่อขาดส่วนสายคำนวณมาเอาคุ้มหน่อยก็ทำ speed Aglaea 2เท่าของซันเดย์ตอน stack เต็มนะแล้วก็ทำ Aglaea บวก Light Cone ประจำตัวให้ได้ 165.4 หรือว่าถ้าไม่มี Light Cone ต้องได้ 176.2 แบบที่รวม relic แล้วแล้วก็ซันเดย์วางที่ 134 ได้เลยครับต่อไปจัดทีมแต่ละตำแหน่งใครได้บ้างปกติเนี่ย Aglaea จะเป็น solo DPS หรือว่าเราจะเรียกว่า hyper carry กันนะครับดังนั้นเราจะใส่ Aglaea บวกกับ support 2ตัวและก็1 sustain ฉะนั้นหมายความว่าตี้หลักๆ Aglaea คือล็อกไว้อยู่แล้วเพราะว่ามันคือตี้ของ Aglaea เนาะส่วน support เนี่ยตัวที่ 1 ก็คือซันเดย์เป็นตัวเดียวในเกมที่ดึง summon ได้แจกพลังงานได้แถมแจกเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่ง 20%ของ Aglaea ก็เท่ากับ 70 หน่วยเยอะที่สุดแล้วในตอนนี้ แต่จะจูน speed กันอ้วกแตกปวดหัวแน่ๆแต่ทำเสร็จแล้วเสร็จเลยถ้าไม่เอาไปเจอมอนที่เลื่อน action ข้อดีคือเก่งมากจูนของทีเดียวแถม buff ทั้ง damage และ critical damage ซึ่ง 2 ส่วนนี้เป็นส่วนที่ขาดเพราะว่าไกลอา ATK เยอะมากๆครับแถมอีหนึ่งทำให้ไกลอาสามารถทะลวง defense ได้อีกตัวไกลอาน่ะแค่ 16 แต่หุ่นล่อไป 40% โคตรบ้าฉะนั้นซันเดย์เนี่ยเก่งมากเซตทีมทีเดียวเสร็จจะแพ้หลักๆก็แค่มอนที่มันสามารถทำอะไรกับ action ของเราได้แค่นั้น ต่อไปคือโรบินผมจะให้ภาษีดีกว่าซันเดย์เพราะว่าเล่นง่ายกว่ามากๆครับและมันสามารถรีดประสิทธิภาพโรบินได้เยอะด้วยเพราะว่าตีถี่ตีเร็วก็เติมพลังงานให้โรบินได้ดีแถมการ joint attack ที่เป็นการโจมตีพิเศษหลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายมันมี2ฮิตเพราะว่ามาจากทั้งเราแล้วก็หุ่นเลยทำให้ได้ damage จากโรบิน2ฮิตด้วยครับข้อเสียหลักๆก็คือไม่ได้ buff ตัวที่เป็น follow up attack เกมเขาดักไว้ไม่ถือว่าเป็นโจมตีต่อเนื่องก็เลยไม่ได้ critical damage ครับแต่โบนัสความเสียหายกับ critical damage ปกติยังคงได้อยู่นะแค่ส่วน follow up มันไม่ได้นะแล้วท่าไม้ตายของโรบินด้วยความที่หุ่นก็นับเป็น 1 บุคคลก็เลยสามารถดึง action หุ่นขึ้นมาได้ด้วยแถมอี1โรบินก็บ้าบอเหมือนกันครับทะลวงต้านทานธาตุ 24%ทั้งคนและหุ่นต่อไปคือ RMC หรือ Remembrance Main Character อันเนี้ยต้องบอกว่าคุณจำเป็นที่ต้องมี E1 ซึ่งคุณมีอยู่แล้วมันตัวแจกฟรีคุณเพราะว่าจะสามารถ buff ทั้งหุ่นแล้วก็คนได้ข้อดีคือเมมสามารถดึงหุ่นได้ทำให้ช่วยเก็บ stack speed ได้ดีและตัว buff True Damage เนี่ยมันให้แบบจัดเต็มครับเพราะมันตาม max พลังงานซึ่งไกลอ่านล้นครับส่วนเรื่อง buff เนี่ยอยู่3 turn ทำให้ buff เนี่ยอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยถ้าเล่นคู่กับโรบินก็สามารถพิจารณาใช้เมมไปดึงโรบินใน rotation แรกแทนได้นะครับจะได้ให้โรบินดึงทั้งทีมขึ้นมาได้เลยจากท่าไม้ตายโรบินอีกทีหนึ่งนะเพราะกว่าคุณจะรอท่าไม้ตายอาไกอามาเมมก็ดึงได้อีกรอบนะครับแต่ข้อเสียหลักๆคือเราคุมเมมไม่ได้ครับได้แค่บางช่วงว่าอยากจะดึง turn ตอนไหนอะไรยังไงมันมีปัจจัยหลายปัจจัยที่มาจัดการในเรื่องนี้ยังไงคลิป IMC อยู่ข้างล่างอยู่แล้วกดไปดูได้เลยส่วนกรณีโอเดียถือว่าใช้ท่ายากได้ครับก็จะเป็นการดึงหุ่นเก็บ stack ดึงโรบินดึงซันเดย์มารวมดึงอีกทีคือ buff มันอยู่แค่1 turn นะครับดังนั้นใครที่ใกล้ๆ E6 แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกิจกรรมที่เลือกได้ในตอนนี้เนาะเลือกเลยครับเพราะว่า buff นาน2 turn เนี่ยช่วยได้เยอะโบเนียเหมาะกับคนที่คิดเยอะครับส่วนน้องชิงหวินถือว่าเป็นตัว must have สำหรับกรณีคนที่ไม่มีโรบินกับซันเดย์เลยนะเพราะว่าพลังงาน 60 หน่วยที่ให้เนี่ยเยอะมากเล่นคู่ IMC ในทีมถูกก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะฉะนั้นในกรณีคนที่เล่นทีมประหยัดทิงหวินโคตรตอบโจทย์ครับส่วน Sparkle buff อยู่1 turn แล้วก็แถมเข้า turn อีกรอบก็หมดแล้วแต้ม skill ก่อนล้นเกินเพราะว่าไกอาแทบไม่ได้กินแต้มเลยเอาไปว่าตัวเฉพาะกิจกันละกันส่วนเพล่าหาที่ใส่ไม่ได้เพราะทีม C จริงๆมันเป็น RMC บวกทิงหวินซึ่งมันดีกว่ามากๆอยู่แล้วและถ้าเป็นเพล่าบวก RMC ก็ขาดพลังงานเล่นไม่ไหวจริงๆถ้าเป็นเพล่าบวกทิงหวินก็ทำให้ stack หุ่นมาช้าเพราะงั้นไม่ work ในรอบนี้นะรอบต่อไปอาจจะ work ก็ได้สำหรับกรณีเพล่าแต่ใส่มาไว้ให้อย่างนั้นแหละครับแชทคงจะคิดแล้วมึงใส่มาทำไมวะพี่นั่นน่ะเดดักไว้ดักไว้เผื่อคนอยากรู้ส่วนหันยาเหมือนจะดีนะครับเพราะว่ามีการบวก speed ให้ทำให้เราสามารถทำมาไกลอาให้มี speed ถึง300ได้เลยแต่แต้ม skill ตี้นี้เนี่ยมันล้นอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่มีตำแหน่งอื่นให้ใส่เหมือนกับพวกเพล่าด้วยก็เลยไม่ได้ใช้เหมือนเดิมครับหมายถึง ทรงมาเหมือนเพล่าที่ดูเหมือนจะดีแต่ว่าไม่ work นะครับต่อไปตำแหน่ง sustain ครับหัวหัวเนี่ยถือว่าหุ้นขึ้นที่สุดแล้วเพราะว่า buff พลังงานได้แถม buff เป็น 20%แถม Aglaea ก็แต้ม skill เหลืออยู่แล้วฉะนั้นหัวหัวที่กินแต้ม skill ก็เลยไม่ใช่ปัญหาครับต้องระวังแค่เรื่องของ stack ที่ลบ debuff ที่สามารถเกิดได้แค่ 6 ครั้งในคลิปเก่าผมเช็คผิดพลาดนะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยขอบคุณเพื่อนๆที่มาเตือนให้ recheck ซ้ำกันด้วยนะครับว่ามันมีผลเฉพาะเรื่องของการลบ debuff เท่านั้นเรื่องของการ heal ไม่มีผลสามารถ heal ได้เรื่อยๆนะฉะนั้นเอาเป็นว่าลบ debuff ได้แค่ 6 ครั้งคลิปที่แล้วเช็คพลาดขออภัยครับส่วนกรณีหลิงชาเป็น heal ที่เก่งรองลงมาจากหัวหัวในทีมนี้เลยนะไหนจะมีเรื่อง heal auto กันหุ่นแตกแต่จริงๆผมเชียร์กาลาเกอร์บอกควิกครัวโปรมากกว่าครับเพราะว่ามันได้ turn มากกว่าแต่ไม่เหลียงชาก็ใช้เหลียงชาได้นะคนไม่ได้บอกว่าเหลียงชาไม่ดีนะคือจะได้ประหยัดตังค์นะส่วนตัวกาลาเกอร์เหมาะมากสำหรับสายฟรีครับยิ่งใช้ควิกครัวโปรนี่ gen พลังงานให้กันบึ้มๆเลยเพราะอย่าลืมว่าถ้าไม่ตายเล่น action ให้ตัวเองด้วยนะส่วนกรณีฟู่เสวียนกลับมาใช้ได้ดีครับเพราะว่าสามารถ buff critical rate ได้แล้วก็ช่วยรับมือรับเท้าแทนผู้ความทรงจำเมตี้นี้ได้ดีด้วยครับปัญหามีปัญหาเดียวครับถ้าโดนท่าหมู่ฟู่เสวียนถึงตายกว่าเดิมครับเพราะว่าเดิมทีเราอยู่กัน4คนงวดนี้มี5น้องฟู่กูรับเต็มจ้ะจบน้องฟู่บอกลาก่อนค่ะขอไปกินชานมไข่มุกส่วน Aventurine กลายเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับทีมนี้ครับตั้งแต่ 3.0 มาทั้งเดอะเฮอร์ต้าอาไกอาทั้งบักก่อนหน้าเรียกว่าเหมือนโดนหมีรังแกอย่างหนักหน่วงเพราะว่า speed ความไวของ Aglaea และก็คุณเนี่ยทำให้โล่มันหมดไวครับหลักๆก็ประมาณนี้สำหรับตัว sustain ทีนี้มาคุยเรื่องของ Light Cone กับ Relic รวมกันที่หัวข้อเดียวเลยนะแล้วก็จะบิวยังไงปกติแล้วเทสเนี่ยผมจะแนะนำให้อัพโจมตีปกติทำให้ตายทักษะพูดแล้วก็เป็นพรสวรรค์พูดและก็เป็นพรสวรรค์ Aglaea ครับอะไรที่เกี่ยวกับ speed ควรอัพให้เต็มนะครับจะได้จูนเรื่อง speed ได้สบายๆไม่ต้องมานั่งรื้อของกันอีกต้องเอิ่นไว้ก่อนก็ได้เอา speed ให้เสร็จอย่าทำของหลายทีมันเหนื่อยส่วนตัว Light Cone นะครับประจำตัวจะดีที่สุดเพราะว่าเรื่องของการให้ speed มันเป็น base speed อยู่ที่ 12 หน่วยครับ buff ทอไหมก็เพิ่ม critical damage 9% บวก DMG โจมตีปกติ 9% ต่อ1 stack อีกซึ่งมันก็ได้6 stack ด้วย full buff ถือว่าโคตรโกงครับ critical damage 54% แล้วก็ damage จากการโจมตีปกติ 54% ถ้าไม่มีจริงๆ ของเฟยเซียวแลลงมาครับที่ stack 1ยังไม่ได้ขัด 5 นะอยู่ที่ 84.92% ขัด 5 ยังไม่คำนวณให้ยังไม่มีใครได้ของมันเพิ่งมาส่วน Light Cone กาชาตู้เดียวกันเนี่ยหน้า Ruan Mei กับเดอะเฮอร์ต้าเบาครับเพราะว่า buff ATK คนที่มี S1 ก็จะอยู่ที่แค่ 77.49% แค่นั้นครับส่วน Light Cone 3 ดาวรูปแมงกะพรุนมันแรงกว่าเพราะว่า buff DMG ครับซึ่งมันเป็นส่วนที่ Aglaea ขาดพอดีแต่ stack ต้องค่อยๆ ramp up ขึ้นมาตาม action ของผู้ความทรงจำนะครับยังไง Aglaea ก็การันตีเริ่มต้นที่1 stack แน่ๆส่วน 2 3 4 ถ้าไม่มีซันเดย์หรือตัวดึง turn เนี่ยกว่าจะได้มาถือว่าช้ามากและที่สำคัญบางเชียบระวังตายนะคุณส่วน Relic แนะนำให้ฟาร์มเซต4ก็คือ Hero of Triumph 2ครับเพราะว่าห่างกับพวกเซตยำเยอะมากๆครับแล้วก็เซตเก่าก็ถือว่าห่างเยอะเช่นเดียวกันส่วนเซตดำน้ำถ้าคุณหาตัว debuff มาได้ก็ใส่ได้ครับตัวเองก็นับเป็น debuff อยู่แล้วก็ถือว่ามี1 debuff ส่วนการยำข้อดีคือถ้าคุณมีปัญหา speed ก็ยำได้ครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ damage ก็ตามในจอที่คุณเห็นเลยนะครับขออนุญาตไม่พูดชื่อเซตไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวคอดคอดส่วนจักรวาลประดับเนี่ยทั้ง3เซตมันแทบไม่ต่างกันคำตอบคือใช้อะไรก็ได้ตามในรูปที่คุณมีเลยครับแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะฮะอาริเชนลูทิเลนอารีนาที่คุณต้องมี crit rate ถึง 40%หรือจะเป็น Firmament Frontline กระมอสเนี่ยคุณต้องมี speed 160ซึ่งถ้าถึงอยู่แล้ว ส่วนเรื่อง option นะครับ เสื้อ balance critical รองเท้า speed หรือ ATK ไปจูนกันเองนะครับ ลูกแก้ว DMG ไฟฟ้าดีกว่า ATK นะครับ เพราะตัวขาด DMG เยอะมากๆ แต่ถามว่าห่างเยอะไหมห่าง 4%ครับ ในมูลค่า substat ที่เท่ากัน ส่วนเชือกใส่เชือกพลังงานยกเว้น E1 ถึงพิจารณา ATK ครับ ขนาดใช้ซันเดย์หัวหัวยังมีบาง rotate ที่วนพลังงานถ้าไม่ตายไม่ทันเลยครับ และถ้าไม่ตายมันคือทุกอย่างของ Aglaea ฉะนั้นอย่าเถอะครับใช้เยอะขนาดนี้ และเรื่องต่อไปก็คือ E1 มากกว่า Light Cone แล้วถึงเป็น E2 บวกกับ Sunday E1 ถ้ามีตามนี้เวอร์ชิปหาย คือ E1 เนี่ยมันแก้ปัญหาเรื่องพลังงานแบบแทบจะหมดไปเลยครับ แถมมา 20 หน่วยตรงนี้ผ่านเชือกพลังงานได้มันเลยทำให้มันดีมากๆครับ โดยเรื่องปัญหาเชือกเนี่ยคุณสามารถใส่เชือก ATK แทนเชือกพลังงาน แล้วคุณก็สามารถเอาหัวหัวกับเอาซันเดย์ออก และมี uptime ถ้าไม่ตาย 100%ได้ เมื่อคุณมี E1 มันเวอร์เบอร์นั่นแหละ แต่ว่าเงื่อนไขมันก็ต้องมีตัวช่วยดึง turn หน่อยนะ เช่น โอเคคุณอาจจะใส่ซันเดย์ไปสักตัวหนึ่งหรือว่าคุณอาจจะใส่เป็นโรบินไปหนึ่งตัว เพื่อมันได้ action ที่ถี่ขึ้นมันจะได้การันตีเรื่องถ้าไม่ตาย uptime ได้คือถ้ามันพลาดก็อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวพลังงานเต็มอะไรแบบนั้นเลย ส่วนอีเดลอน2เนี่ยจะ ignore diff ซึ่งให้เยอะมากนะครับ มันมี3 stack ก็คือ 42%แต่มันไม่ได้ 42%ตลอดครับ คือทั้ง 2 คนต้อง action ติดๆกันต่อกัน มันถึงจะค่อยๆ ramp up 14%ขึ้นมา ยิ่งเล่นกับพวก Sunday E1 แล้วเนี่ย เรียกได้ว่ามอนแม่งไม่เหลือ diff ให้ทะลวงแล้วฮะ คือ E1 หุ่นได้ 40อะครับ ตรงนี้ 42อะครับ โอ้โหผมสงสารมอนนะบางเชียบฉะนั้นลำดับก็เรียงตามนี้นะครับ แต่คนอื่นที่เห็นต่าง เห็นจูนของคุณแล้วขา balance speed เปิด Light Cone ปุ๊บ balance speed จบไม่ต้องทำ relic ใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย กรณี condition แบบนี้ Light Cone ก็ดูดีกว่า E1 ได้นะครับ สุดท้ายแล้วคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเอง ถ้าถามผมผมตอบตามนี้ไม่ดราม่ากันนะครับ ต่อไปคือ Q&A ที่พวกคุณชอบถามกันมา หลังจากที่ทดลองมา 2 คลิปแล้ว คลิปแรกก็มี Q&A แต่ตอนฟิลหรือเฮอร์ต้าไม่มีผลตอบรับคือหลังไมค์มาขอ Q&A ฉะนั้นต่อไปนี้จะทำให้ทุกรอบครับอดทนกันหน่อยนะฮะ มันมีทั้งคำถามแปลกคำถามวนซ้ำไปซ้ำมาก็จะเลือกอันที่น่าสนใจมาตอบ แล้วก็อันไหนที่ไม่ได้ตอบก็ไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะ ก็ถ้ามาถามใน stream ก็อาจจะพอตอบได้ครับ หรือเข้า Discord มาถามก็มีเพื่อนๆใน Discord ของ community เราพร้อมช่วยตอบหมดแล้ว ซึ่งที่เราเข้าฟรีคุณลิงก์ที่ description ไม่เคยคิดตังอะไรคุณอยู่แล้ว และบางคำถามเนี่ยมันก็มีในหัวข้อที่พูดไปแล้ว ฉะนั้นก็ดูแลตัวเองและกดย้อนกันด้วยครับ ผมทำคลิปเนี่ยว่าคุณย้อนดูเยอะช่วยกันนิดนึงนะคุณนะคำถามแรกครับ คนนี้เมียคนที่เท่าไหร่ไม่ใช่ครับหยอก <coughs> นับไปโทษครับคำถามแรกแบบจริงๆครับไม่มีซันเดย์ไม่มีหัวหัวเปิดมาเล่นได้ไหมหรือมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งคำตอบคือเล่นได้แต่ต้องทำใจเรื่องพลังงานถ้าไม่ตายมันจะมาช้าและหมดก็ต้องมาเก็บใหม่ไม่งั้นก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการเปิด E1 หรือว่าเอาโรบินมาช่วยสักหน่อยนะครับเพราะในทีม Aglaea บวกโรบินเนี่ยแค่2ทองที่เหลือคุณไปใส่ RMC กับกาลาเกอร์ก็ถือว่าอยู่ได้จากที่ลอง MOC 12 ที่สวาล็อกนะจบไปที่3 cycle ครับแบบ relic กลางๆด้วยนะแค่26 sup ถ้า Aglaea บวกซันเดย์ก็ประมาณ3 cycle เหมือนกันครับแต่จะเล่นยากกว่านะแต่เวลาเล่นคุณจะขัดใจหน่อยนะครับมันจะแบบเอ้ยพลังงานไม่เต็มเฮ้ย ถ้าไม่ตายไม่มาสักทีมันจะเป็น feel ประมาณนี้ครับคำถามที่2ทำ speed ยังไงเท่าไหร่คำตอบคือตอบไม่ได้มันมีหลายท่าหลากหลายแล้วแต่ทีมแล้วแต่มอนว่าแม่งมีหน่วงไหมอีกแล้วแต่ ID จะไปจูนของเพราะมันรวมกันหลายตัวแต่ทำไว้ให้แล้วที่ basic หัวข้อ speed ไปย้อนดูเอาเองเรื่องนี้ตอบไม่ได้หรอกคุณถามใครเขา paper มากางใส่หน้าคุณนะครับแล้วคุณก็ต้องไปทำตาม paper เขาไว้ได้ซึ่งไม่ใช่ทางผมอะครับผมจะแนะนำว่าเอาเท่าที่เราสะดวกไม่ใช่มาตาม paper เป๊ะเพราะว่าคุณไม่ได้เจอ paper ตลอด24ชั่วโมงไม่ได้หมิ่น paper แค่พูดให้ฟังว่ามันเอาไปใช้งานยากครับแล้วถ้าคุณเล่นโดยที่คุณไม่เข้าใจ paper คุณเสียหายครับเชื่อผมคำถามที่3เชือก ATK ได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ลำพังเชือกยียายังไม่พอแดกเลยเล่นซันเดย์โบโหยังวนไม่ทันถ้าไม่โดนมอนตีถี่ๆก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้อะแต่ถ้าคุณคำนวณพลังงานมาดีจริงๆ เทค rotation มาแล้วแปลว่ามึงเก่งแล้วไม่ควรมาถามกูแนะนำว่า ER แต่ถ้ามี E1 แล้วพิจารณา ATK ได้เลยครับคำถามต่อไปคือ Light Cone หรือ E1 ผมเห็นในกลุ่มพูดเยอะมากว่าแนะนำ LC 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 แต่คำตอบคือถ้าคุณมี LC 3ดาวแมงกะพรุนจริงๆมันก็ใช้ได้แล้วครับเปิดตู้ LC สักหน่อยหารูปเฮอร์ต้าบวก Ruan Mei หรือคุณจะแลก BP มาก่อนก็ได้ครับ E1 มันแก้ปัญหาพลังงานไม่พอกินได้ครับโอเคนะฮะ E1 ก่อน Light Cone ยกเว้นแค่ condition ที่พูดไปที่หัวข้อที่แล้วต่อไปคือเปิดเหอะหรือเปิดไม่นะคำตอบคือเปิดเหอะถ้าอวยเปิดเหอะถ้าทีมพร้อมเปิดเหอะถ้าพร้อมลงทุนเปิดไม่นะแต่คุณไม่อวยงบน้อยเล่นแล้วอึดอัดเรื่องพลังงานตามนั้นเลยครับก็จบเรียบร้อยนะครับตัวนี้เล่นสนุกเล่นมันมากเพราะว่าโคตรแว้นหมายถึงความเร็วนะครับผมเพราะว่าน้องจริงๆแล้วสวยน่ารักสง่าพูดแค่นี้แหละแต่เป็นตัวละครที่คิดเยอะหน่อยครับแล้วก็ผมจะชอบโรบินมากกว่าซันเดย์เพราะว่าผมเล่นไม่เก่งตัวใครได้เก่งเรียนเชิญฮะของดีเลยฮะและใครที่มีหัวหัวกับโรบินอยู่แล้วก็ยินดีด้วยครับหุ้นขึ้นแล้วขึ้นอีกเลยเพราะว่าไกอาเป็นตัวแรกเลยมั้งที่แทบจะไม่ต้องกด skill หรืออะไรเลยครับเพราะ skill มันให้พลังงานเท่ากับโจมตีปกติเลยกดต่อเมื่อถ้าไม่ตายหมดเวลาเท่านั้นซึ่งคลิปที่แล้วก็เช็คพลาดขออภัยครับเพราะหุ่นหายไปค่อยให้ summon ใหม่แค่นั้นเลยครับแถมตัวไกอาบวก buff พี่ซันเดย์นี่คือแม่งโคตรใช่เห็นแล้วคือแบบที่สุดของแท้คุณดูเอาเด็ผมพูดแค่นี้แหละสุดท้ายด้วยว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยหรือถ้ามีกำลังอยากจะสนับสนุนเราก็สามารถสมัคร member หรือว่า donate เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ